มื้อนี้แม่นมื้อดีมื้อเศรษฐีอมุตตโศกไกผู้เบิกพื้นไพศาล
เสียงอะไรเนี่ย เสียงมันต้องกลางๆ ไม่ใช่แบบต่ำมันต่ำมันต่ำไป
แม่ม่านตื่นมาสมก็
กับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง DJ โชคพาเพลินครับผมอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับ
Okay.
EP 3 ครับผมกับการแจกรอยยิ้มในช่อง DJ โชคนะครับผม ก็ทักทายด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อย่างเหมือนเดิมครับผมมาแจกรอยยิ้ม นะครับผมมีคลิปสนุกสนุกครับผม
Okay.
ให้รอยยิ้มแก่ท่านผู้ชมกันนะครับผมก็ ใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเผื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปที่ DJ โชค สร้าง นะครับผม นะครับผมก็อย่ารอช้าครับผม ไป คลิปแรกในวันนี้ครับผมมีอะไรบ้างเด็ดๆกันบ้างครับผมมาคลิปแรกครับผมไปกัน
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต ผมมักบอกกับแฟนของผมเสมอว่า ถึงแม้เธอจะไม่งามเหมือนคนอื่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธองามที่สุดสำหรับผมก็คือ งามไส้ไง
เยี่ยม <laughs> กดไลค์ให้พี่เขาเลยครับผม บอกแฟนผมครับผม งามครับ งามไส้ <laughs> เฮ้ย เยี่ยม
โค วินาศตุมาเต
นี่ไงมันอย่างนี้ไง
ภ วะ
คุณไหมครับผมมาคุณไหม
นี่ไง
วันตระ
คนอย่างนี้
โยสุขีท
โอ้ย กูบอกมึงแล้ว
ีคายุโกภวะ
คนอย่างมึงเนี่ยนะกูไม่เคย
เหมือนทำล้อเลียนนะครับผมคลิปที่เป็นข่าวกันแล้วเนาะที่หนี ภรรยาหลวงไปแต่งงาน
ไม่เคยคิดว่ามึงจะทำอย่างนี้กับพวกกูได้โอ้ยลูกทรพี
วินา ลูกทรพี
มึงเนี่ยไม่รักศักดิ์ศรีตัวเองเลยคิดดูดิว่าลูกสองคนมึงยังหนีมาทำอย่างนี้กับเขาได้แล้วเขารู้ไหมว่ามึงมีเมียอยู่แล้วนี่ไอ้คนอัปปี้
อาปี
ยังจะลอยหน้าลอยตาอยู่กูมาด่าขนาดนี้แทนที่มึงจะเคารพความเป็นแม่โอ้ยหน้าส้นตีน
หน้าส้นตีน
โอ้พูดแล้วกูหมั่นไส้ คนอย่างมึงเนี่ยนะไม่ลงไม้ลงมือไม่รู้สักตัว
แต่แดแดมแต่แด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 
แต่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  ปาบปาบปาบ ไอ้ เขาสร้างคลิปมาดีนะเนี่ย
กูแล้วกูของขึ้นมึงยังไม่สะทกสะท้านอีกเมียกับลูกมาตามถึงขนาดนี้เลย
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ป้า
ไม่ใช่ลูกกูดีกว่า
ก็ไม่ใช่ไง
ลูกที่ฉันอยู่ไหนคะ
ลูกมึงนั่งสวดอยู่นั่นน่ะ อาตมาอยู่นี่เองโยมแม่
ไหนบอกโยมแม่ว่าจะมาแต่งงาน
ก็อาตมาบอกว่ามางานแต่งแต่อาตมาไม่ได้มาแต่งงานนี่ โยมแม่นั่งก่อนไหม
ไม่นั่ง
โยมแม่นั่งก่อน
ไม่นั่ง
นั่งเลยไอ้นักโทษ
ท่านประธานคะขออนุญาตให้ถอนคำพูดค่ะถอนค่ะ
ถอนคำว่านักโทษ
ถอนคำว่านั่งลง
มันน่ากลัวตรงไหนนั่งลงอ่ะ
โยมแม่เป็นสีที่ตูด
นั่งก่อนโยมแม่เดี๋ยวอาตมาจะให้พร
จ้า
เตรียมรับพร้อมกันนะครับ
ดีมากเลยโยมแม่แพ้นีเวียอยากโยมแม่อยากได้พร ให้ศีลให้พรนะ
โอเคได้ครับ
เอามา
อนันตปัจเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโภอปติ
เอาถ้าผมเคิร์มไปเลย
อาตมาว่ารีบคัดเลยดีกว่า
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวนรกจะแดกกระบาลเนี่ย
ถือว่าคลิปใช้ได้นะครับผมสร้างความบันเทิงได้นะ อย่ารอช้าครับไปต่อ ยังไงป้าคนนี้ยังไง
อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับมะม่วงกู
เฮียดูใกล้ลูกใหญ่นี่หว่าไม่ได้เดินมาดู
อย่ายุ่ง ถ้าหาย
โอ้ยมันไม่ใช่แก ไอเป็นสีของมัน
อย่ายุ่งนะ ก็มานั่งกินเหล้าได้แต่อย่ายุ่งกับมะม่วงกูนะ
ป้ามึงดุยังก็หมา
กูไม่รู้กูนับลูกไปแล้วมี3 ลูก
กูนับไว้หมดแล้วนะมี3 ลูก <laughs> ต้องเข้าใจคุณป้านะครับผมต้องเข้าใจ กว่ามันจะ โตได้อะนะมะม่วงปลูกนานนะครับผม แกก็รักของแก <laughs> ก็อย่าไปรักของแกแล้วกัน <laughs> ให้แกรักคนเดียวพอ <laughs> ไปต่อครับ
ตอนแรกผมก็คิดว่าเมียผมเป็นคนภาคกลางนะ แต่พอแต่งงานกันไปแล้ว ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันเป็นคนเหนือ เหนือการควบคุมอะ ผมเองเหมือนกัน ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเป็นคนอีสาน แต่พอแต่งงานกับเมียไปแล้วเป็นคนใต้เฉยเลย ใต้บังคับบัญชาเมีย
พี่คนนี้อีกแล้ว พูดดิ ได้ใจผมครับผม ผมไม่เป็นคนโคราช เป็นคนอีสาน ทุกวันนี้ ย้ายไปอยู่ใต้แล้วครับ ใต้บัญชาไอ้บัญชาการของเมีย <laughs> สุภาพบุรุษจะเข้าใจครับผม ชีวิตหลังแต่งงาน สงสารพี่แก <laughs> ไปต่อ
มือนี้แม่นมือ
เสียงอะไรเนี่ย
เศรษฐีอาวุธ
เสียงมันต้องกลางๆไม่ใช่แบบต่ำมันต่ำมันต่ำไปเอง
พระเจ้า มา
แค่ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
เท่าตื่นลิงโท
ตอนที่ตอน เฮ้ยดูให้จบ
มันต้องอย่างนี้
<laughs> มันต้องอย่างนี้ มั่นใจตัวเองสูงครับผม ก็ อีกรอบผมให้ดูอีกรอบ
สีมือนี้แม่นมือ
เสียงอะไรเนี่ย
เศรษฐีอาวุธ
เสียงมันต้องกลางๆไม่ใช่แบบต่ำมันต่ำมันต่ำไปเอง
พระเจ้า
ดูครับดู
มาเท่าตื่นลิงโทน
มันต้องอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้ คลิปต่อไปครับผม
Okay.
ไปยิ้มกันต่อ ยังไงครับมือมายังไง ยังไง โบกแท็กซี่เหรอครับ ไปต่อ เวลกู ไว้นะ ใช้ได้ ถือว่าลิ้นใช้ได้ครับ ไปต่อ
เธอ
ว่าไง
ห้องเขารกมากเลยอะ
จริงเหรอ
มาจัดให้หน่อยดิ
เมียกูอยู่ปะวะ อยากจะบอกจัดทั้งคืน <laughs> เอาให้เรียบเอาให้เรียบ <laughs> อยากจะจัดครับ ไป ต่อ
คำนี้อ่านว่า การอ่านที่ถูกต้องมันต้องออกเสียงและกะลักษณะของเสียงกับอาการมันต้องไปนำกันเนาะมันต้องอ่อนจังซี่
อีกู
โอเคเนาะดีหลาย
เยี่ยม <laughs> อีกู <laughs> ช่วงนี้ ไม่รู้จะทำอะไรกันนะเสียงนี้จะ สุภาพบุรุษอาจจะเข้าใจ <laughs> ไปต่อ
ถ้าเธอชอบคนตลกเธอก็มาจีบเราดิเพราะเมื่อเช้าเราเข้าห้องน้ำไปแล้วเอาสบู่มาถือมือเฮ้ยสบู่มาถือมาให้สบู่มาถือมาให้ สบู่มาถือมือเฮ้ย ผิดอยู่อีกเหรอสบู่มาถูมือเฮ้ย ถูกแล้ว
ถูกแล้ว น่ารักนะ ใช้ได้อยู่ครับ <laughs> อย่ารอช้าไปต่อ
อ้วนนี่ไม่ค่อยออกไข่เนี่ยเพราะเข้าเมียผมแล้วก็ไม่เคยออกเลย ตั้งแต่คบกับเมียมาก็เพิ่งรู้ว่าเมียเป็นคนลุกครึ่งนะครึ่งวันนอนครึ่งวันแดด เขาว่าชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงนะน้ำหนักเมียผมขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงเลย
ผมนี่ชอบพี่แกจริงๆครับผม เหมือนกันครับผม ขึ้นอย่างเดียวเมียผม น้ำหนักนะครับ <laughs> ไปต่อ
จ่ายแล้วก็หลังจากที่บริษัทได้จัดส่งกรมธรรม์ประกันชีวิตให้กับพี่กิติวัฒน์ภายใน7 วันขออนุญาตโทรสอบถามและชี้แจงอะไรของกรมธรรม์อีกครั้งค่ะพี่กิติวัฒน์มีข้อสงสัยจะสอบถามกับเจ้าหน้าที่เลยหรือหลังจากนี้พี่กิติวัฒน์อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนจะเป็นเบอร์ที่อยู่หน้าจอค่ะพี่กิติวัฒน์เดี๋ยว save ว่าอังคณาเลยค่ะแล้วก็เป็นเบอร์ 020548484เดี๋ยวหนูสลักให้ในส่วนกรมธรรม์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา8:30 ถึง 5 โมงเย็นนะคะพี่กิติวัฒน์ค่ะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วขอบคุณเป็นอย่างสูงที่สละเวลาเข้าร่วมโครงการนะคะพี่กิติวัฒน์ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะคะพี่กิติวัฒน์ขอบคุณมากๆค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห พูดเร็วกว่าแสง <laughs> โอ้สุดยอดนะครับ ใช้ได้ ในการพูดของพี่เขา
ครับ
ครับ
ค่ะพี่กิติวัฒน์ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกินน้ำนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่กิติวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ ออเตอร์เป็นแบบนี้ทุกคนไหมครับพูดเร็วขนาดนี้หาไหมครับว่า ฟังทันไหม <laughs> แต่เหนื่อยนะครับผมเหนื่อย แทนพี่ผู้หญิงคนนั้นนะฮะ <laughs> ครับผมวันนี้ก็ ถึงช่วงสุดท้ายครับผมคลิปสุดท้ายนะคลิปสุดท้ายครับผม คลิปสุดท้ายสุดท้ายแล้ว อย่าหามาใหม่ ไปคลิปสุดท้ายวันนี้ครับ
พี่รู้ไหมว่าไดโนเสาร์ร้องยังไง
ร้องยังไงครับ
ไหนร้องไง เดี๋ยวก่อนพอคุยโทรศัพท์อยู่ เดี๋ยวพอก่อนคุยโทรศัพท์อยู่ อ่ะนี่แม่อยากคุยด้วย
เอาแล้วงานเข้า
เร็วแม่อยากรู้ว่าเราคุยอะไรกัน
แม่รู้ไหมคะว่าไดโนเสาร์ร้องว่ายังไง
ได้ยิน
<laughs> แม่รู้ไหมครับไดโนเสาร์ร้องยังไง ว้า <laughs> วันนี้ครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ EP 3 แล้วนะครับผมใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูยังไม่ติดตามนะครับกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปครับผมวันนี้ก็มาแจกรอยยิ้มนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับมีรอยยิ้มในช่วงนี้นะครับผมก็จะทำคลิปลงนะครับผม ช่วงของวันทุกพุธและเสาร์ครับผม ช่วงเวลาเที่ยงตรงของ2วันนี้นะครับผมก็จะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมแจกรอยยิ้มมาให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันครับผมแล้วให้มีรอยยิ้มนะครับผมนะอย่าเครียดครับผมช่วงนี้วิกฤตเยอะแยะแล้วเราก็อย่าเครียดครับผมมาอมยิ้มกับช่อง DJ โชคพาเพลินครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย